ถ่ายคลิป จ้าทุกคน ตำซั่วแตงกวาใส่ขนมจีนแล้วก็มีพริกหยวกย่างนะคะทุกคนพริกย่างพริกหยวกค่ะ ผักสลัด หอมแขกหมูก้อนทอดนะคะทุกคนคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันนะจ้ะทุกคนสวัสดีนะคะทักทายสวัสดีทุกคน มะเขือเทศ พริกมันบ่ค่อยแดงนะคะทุกคนเป็นพริกสดแต่ว่า มันสีมันจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ พริกหยวก อืม ตั้งใจจะไป หาซื้อมะละกอที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มี สาขานี้ไม่มีไม่รู้ว่ามันไม่มีหรือว่าเขาคนอื่นซื้อไปหมดแล้วเนาะ จ้าพี่น้อง ตำแตง อืม ตำซั่วแตงกวา แซ่บๆ อืมทุกคน กล้องมันชัดไหมทุกคนสาลายกล้องหน้าหรือว่าจะหันกล้องหลังมาดิเพราะว่า หน้าจอมันแตกแสงมันไม่สว่าง อันนี้หมูก้อนทอด อืม สงสัยจะ อุ่นนานไป หมูก้อนเหมือนเหมือนลูกชิ้นเลยค่ะเหมือนลูกชิ้น อร่อย พริกหยวก พริกหยวกกับมี่นะคะทุกคนพริกหยวกย่าง อันนี้หอมแขก หัวใหญ่ใหญ่ รสชาติหอมหัวใหญ่หอมแดงทุกคน รสชาติเดียวกันนะคะ เพราะมันก็เป็นหอมนี่แหละ <laughs> ตอนกินไม่เผ็ดหรอก แต่พอกินเสร็จนะนู่นเวลาผ่านไป ลิ้นชา อร่อยมาก พริกหยวกค่ะพี่น้องพริกจีพริกหยวกพริกเขียว แถมเมืองนอกเขาก็เอิ้นพริกหวานนะ มันสีเขียว แต่บ้านเราเรียกเรียกพริกหยวกพริกหนุ่ม ไม่เผ็ด ไม่กลิ่นกลิ่นฉุน กลิ่นฉุนเหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดเลยพี่น้อง ไปได้มาจาก Lidl ห้าง Lidl เอามาขาย ถูก ไม่แพง หนึ่งเก้าเก้านะ อืม หนึ่งแพ็คมีอยู่กี่ กี่ลูกเนี่ยกินไปแล้วสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด พริกหยวกหนึ่งแพ็คนะทุกคน พริกเขียวพริกหยวก แพ็คหนึ่งมีอยู่แปดลูกแปดแปดลูก ราคาหนึ่งเก้าเก้าซื้อมาจากห้าง Lidl แต่ถ้าไปซื้อร้านจีนร้านแขกแพงเออแพงเด้อถุงหนึ่งอ่ะ สองสาม สองสามไอ้นี่หนึ่ง อร่อยมาก แซ่บ กลิ่นมันฉุนฉุนคือยังมันสิเผ็ดเนี่ยทุกคนแต่มันบ่เผ็ด อืม ว่าจะไปหาซื้อบักฮุงจ้ะแต่ว่าบ่มีบักฮุงสาขานี่หรือว่าคนอื่นเขาเจ้าซื้อไปเบิดแล้วก็บ่รู้เพราะว่า เวลามีเวลามีคนเอาอัน เวลามีคนมาโพสต์แจ้งข่าวกันแบบเพื่อนๆพี่ๆคนไทยเนาะเวลาเขาเจ้าไปเห็นอีหยังมีขายตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตบ่ว่าจะเป็นพืชผักหรือเส้นขนมจีนอาหารต่างๆน่ะ ที่เป็นของเอเชียที่คนเอเชียมักเนาะ เขาเจ้าก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปเอามาโพสต์มาลงในโซเชียลมาแชร์แล้วก็จะแจ้งพิกัดกันไปเนาะ คนไทยก็รู้อยู่แล้วนะคะเนาะอาหารไทยเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งทุกมื้อนี่ บักฮุงมันแพงค่ะ โดยเฉพาะ บักฮุงที่นำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ แพงแพงอีหลีเด้อพี่น้องผู้ลางคนเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้ารวยหรือเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็บ่ซีเรียส บางคนถึงเพิ่นสิมีเงินมันก็บ่อยากซื้อแพงๆคือกันเนาะ บ่มีไผอยากซื้อของแพงค่ะ บางทีก็กินหัวผักกาดแทนเอาหัวผักกาดหัวโคราบี้หัวสวีทนะคะมาตำแทนมะละกอ ถ้าปลูกบักหุ่งได้ก็สิปลูกสาเคยปลูกอยู่บักหุ่งแต่มันบ่ได้กิน หนาวมาก่อน เห็นแต่ต้นกับใบ ดอกก็บ่ทันได้เห็นอยู่พี่น้องปลูกบักหุ่งตอนนั้นสองสามปีที่แล้วปลูกบักหุ่งทุกปีทุกปี ต้นใหญ่สูงประมาณเนี่ย บ่ทันได้ออกดอกอยู่หนาวมาก่อนล่ะ หนาวมากอะ ทดลองเอาไว้ในบ้านผักในกรีนเฮาส์นะคะบ่เอาเข้าบ้านเพราะว่าบ้านมัน บ่ได้มีพื้นที่หลายบ่ได้มีพื้นที่กว้างภายในบ้านนะคะเนาะ อีกอย่างถ้าเข้ามาไว้ในบ้านนี่ถ้าแสงบ่พอ อุณหภูมิต่ำกว่าสิบ สิบห้าหรือสิบแปด ก็ตุยนะคะทุกคนตุย <laughs> อืม ปลูกใหม่ทุกปี เพราะ พืชกินผล พืชกินผลนะคะ ถ้าอยู่ถ้าปลูกอยู่ต่างประเทศจะต้องเริ่มเพาะเมล็ดเพาะต้นกล้าตั้งแต่เดือน บางคนเพาะเลยกันยาก่อนเข้าหน้าหนาวมันงอกไวเนาะกันยาตุลาเริ่มเพาะละเลี้ยงในบ้านบัดนี้โอ้ยทั่วสิใหญ่บัดนี้พี่น้อง ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะโตช้าหน่อยเขาชะงักเนาะทุกคนเนาะชะงักเพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นจัดอยู่ต่างประเทศ มันก็จะชะงักมันก็จะโตช้าๆบาดนี้ก็สู้รบกับแมงวีได้บัดนี้ <laughs> รบกับแมลงหวี่แมลงหวี่ตัวเล็กๆเขาจะเข้าไปในบ้านเรา แล้วเขาก็จะไปหาวางไข่ ไม่ใช่ไข่แหละตัวพยาธิเลยแหละตัวหนอนตัวเล็กๆใสๆขาวๆแล้วมันชอบกินรากผักปลูกสองสามปีไปไปมาขี้เกียจปลูกละเสียดายเสียดายเวลานะทุกคนเราต้องมาปลูกดูแลประคบประงม ไม่ได้กิน เพราะต้นกล้าตั้งแต่กันยาตุลายาวไปจนกว่าจะถึงฤดูร้อนก็เมษาพฤษภาเนาะพฤษภานะถึงจะเอาต้นกล้าผักไทยออกมาไว้ข้างนอกได้ทุกคนไม่งั้นตาย มันรกบ้านด้วยอะไรด้วย มันไม่มีพื้นที่ บางคนเพิ่นอยู่ประเทศอันหน้าร้อนอยู่อเมริกาอยู่สเปนอยู่ฝรั่งเศส เขาเจ้าปลูกได้แล้วค่ะทุกคนเพราะอากาศมันร้อนอยู่สเปนเนี่ยปลูกผักไทยได้ทุกชนิดนะคะอยู่สเปนกระถอกกระถินมะละกออีหยังเนี่ยโอ้ยสเปนอเมริกาเท็กซัสอีหยังก็ว่าไปทางพุ่นแล้วก็อีกประเทศหนึ่งอีหยังออสเตรียหรือออสเตรเลียทุกคนสองประเทศเนี้ยชื่อคล้ายๆกันเนาะแต่ประเทศหนึ่งเนี่ยหนาวมากแต่ประเทศหนึ่งร้อนสายยังสับสนจำไม่ได้ว่าประเทศไหนมันร้อนเหมือนเมืองไทยเลยนะอันนี้เราปลูกผักไทยได้ทุกอย่าง ต้องหามะละกอที่สายพันธุ์ที่แบบว่า ออกออกลูกเร็วนะพี่น้อง จักสิสายพันธุ์ใดล่ะมันจะออกลูกเร็วสิได้กินปลูกอยู่อิงแลนด์แหมมันหนาว หนึ่ง ปีนี้เดือน เข้าเดือนมิถุนาแล้วแล้วทุกคน ยังบ่ฮ้อนอยู่แต่ละมื้อแต่ละเดย์แต่งตัว ยังแต่งตัวเพราะปาน ไอ้ หน้าหนาวอยู่ จะแม่นคิดถือคักที่ปีนี้บ่ บ่ปลูกผักหลาย บ่เพาะต้นกล้าผักเพราะหยัง ดูจากสภาพอากาศแล้ว เบิ่ง ปลูกบักพริกก็คือสิได้กินแต่บักพริกเหิมบักพริกเขียว ซื้อเขาเอา ถูกกว่าเราลงทุนปลูกเอง เมื่อสามวันผักไว้ข้างในใกล้สิเบิดละ งอกมาใกล้สิเบิดละฝนตกทุกมื้อ เนี่ย หอยหากมากิน เหลือแต่อันต้นบักทั่วอยู่ในหัน บักทั่วกับผักบุ้งผักชี ผักชีอีหยังสาว่าไหมผักชีไทยผักชีไทยผักชีลาว ผักบุ้ง ไม่รู้ว่าจะรอดไหมอากาศ มันอาจจะไม่โตหรือโตช้านะทุกคนเพราะว่า อยู่ในกรีนอยู่ในเนี้ยมันไม่ร้อนนะคะมันเป็นตะข่ายคลุมเฉยๆด้านหลังซะ แต่ว่าอยู่ในกรีนเฮาส์น่ะเริ่มโตแล้ว อยู่ในกรีนเฮาส์สาก็หว่านใน เมล็ดผักบุ้งเย็นตาโฟเอาไว้ งอกมาได้ประมาณ ใกล้จะยาวใกล้จะหนึ่งนิ้วละ ข้างในมันร้อน มันอุ่น ถึงถึงจะไม่ไม่ร้อนมากในช่วงบางวันนะแต่ว่า เขามี มีผนังมีพลาสติกกั้นเนาะมันเป็นบ้าน บ้านปลูกผักเป็นกรีนเฮาส์มันก็จะอุ่นกว่า วันนี้ก็ ทำอะไร วันนี้ใส่ปุ๋ย ลืมไปไลฟ์สดลืมไปถ่ายคลิปตอนใส่ปุ๋ยพรวนดินเนาะ ใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะปุ๋ยอัดเม็ดแล้วก็ ขยาย ขยายต้นนะเนี่ยทุกคน พลูด่างหรือว่าพลูคาวนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาเขาจะได้โตเร็วๆสาเก็บกินเหลือแต่ต่อแล้วนะพี่น้อง <laughs> ยุง ยุงหรือแมลง พลูคาวเนี่ย ถ้าใครกินเป็น กินกินเป็นกินได้แล้วจะติดใจนะ ชอบอร่อยเปรี้ยวๆ บางคนเพิ่นก็บ่กิน กินจนใหญ่นำกับบ่ทันเหลือแต่ต่อ ส่วน ส่วนผักที่ปลูกแล้วกินไม่ทันก็คือผักแพรวนะทุกคน <laughs> กินไม่ทันโตเร็วมาก อากาศสิบองศานี่ก็พุ่งปี๊ดเลยก็โตเร็ว